สวัสดี FC ที่น่ารักนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เดี๋ยวดีๆอย่าเอ็ดกระเลิกกระเลิงเลยเหรอ
เอ๊ะเพิ่งไม่มาเยียบเครือเพาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ ก็ตอนนี้เอาหน้าเอาไหม เรากำลังต่อเหล็กนะคะ6 ต่อ 6ก็เป็น12นะคะ แล้วก็อีก2 เมตรเป็น14ใช่ไหมพ่อมาต่อยนะต่อเหล็กให้มันได้14 เมตรนะคะ ทั้งหมดก็จะเป็นรัดคอนะคะ รัดคอเสา ก็หวาดระแวงกับเสียงป๊กเป๊กป๊กเป๊กนะคะ กลัวฝนตกเนาะ นี่ลูกเอาใส่เตาไว้นี่เทน้ำมันทิ้งแล้วเอาใส่เตาไว้นี่ เดี๋ยวป้าต๋อมเผา
ไม่ได้กินตั้งแต่พูดเท่าอันไปรับวะ
<laughs>
ปวดขาไปโซ่เป็ด มันคาจะเหอะ
อย่ามองนะมันเลื่อมตานะมากมาก ร้อยหักนะนี่มาหาไหม
ตาม
ขอตีลูก ขอตีขอตีขอตี
วัน
อุปกรณ์การช่างก็จะเอาไปไว้ใกล้ๆนะคะ FC
เข้าไปแล้ว
อืม
นี่แล้วนี่ ขอของ เจอสองอย่าง
บ้านตัวเองนะพี่น้องนะต่อเหล็กเนียบที่สุดนะ เนียบหรือไม่เนียบก็ต้องรอลุ้นกันอีกครั้งนะคะ
เรื่องอะไรเลย
นี่เนี่ยแล้วมันซอดเลย
จ้า
มันซอดเลย
มันสอดแล้ว ไม่เนียบแล้วนะคะ
บอกแล้ว ให้ทุกอย่างเป็นคนมาอุ
แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะต่อเหล็ก
มามา
ไว้รอลุงนี้นะ
พลิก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  เดี๋ยว
ก็จะต่อเหล็กให้มันได้14 เมตรนะคะ เอาไว้รอลุงนี้เบาปุ้ยลุงเตยเนาะช่วยกันยกขึ้นนะ ก็ต่อเหล็กแบบยาวๆกันเลยนะคะ ทั้งหมด3ห้องเนาะ เสาทั้งหมด14ต้นนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่14เมตร เก่งว่า
ทำบ้านตัวเองนี่ดีเนาะ
ให้แม่มาจ้างป้าต๋อมเลยเด้อ ให้แม่มาจ้างป้าต๋อมเด้อ ลอล่ายุงบ่ที่ขาน่ะ
พี่เอาเด็ก น้อยเด้อ เอามาเอามา มันสูงนั่น
ก็เชื่อมตรงข้างด้านข้างนะคะ เอ้าใครหรือว่ามีเฮากระตุกเกิบเนาะ
เอาเกิบนะ
ลูกไฟนะมันวิ่งเข้ารองเท้านะพี่น้องเมื่อกี้อึเลยนะ
คิด
ปีนหมายถึงพลิกนะคะ พลิกด้านนั้นด้านนี้ เหล็กกล่องซี เชื่อมที่ติดกันทั้งสี่ด้านนะ ก็เสียงดังโก้งเก้งโก้งเก้ง เรียบร้อยบอทีนี้เหลืออีก2 เมตรใช่ไหม
เมตร
ตัด เอาไฟเบอร์มาตัด
เอาครับ
ตอนนี้กำลังวัดอะไร
ความยาวของเหล็ก
ความยาวของเหล็กนะคะ วัดเสร็จก็จะเชื่อมอีก
เลือกมันเส้นแดง
หมาเจ้านาคก็ไม่ไปไหนนะ
2 เมตร 6 เซน ก็ต้อง ตัดเมตร 94 เมตร 94
อะไรเมตร 94
เอาอันนี้มัน2 เมตร 6 เซน 6 เมตร
มันเกินนะบ่
2 เมตรเกินไป6 เซนนี่12 เมตร 6 เซน มันต้องตัดอีก เมตร 94หรือว่าจะเอายาวไว้ก่อนวะ โอ้มันขี้เกียจตัด เมตร 94
เอ๊ะขยับออกเด้อลูกไฟถูกเด้อนะ ตัด2 เมตรโลด
มันไม่สวย
ก็ตามมาจากกระเทียม
นะคะก็เชื่อมเหล็กนะคะต่ออีก2 เมตรเนาะเป็น14 เมตรนะคะก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วเหลือพลิกไปพลิกมานิดหน่อยเนาะ ด้านข้างนะคะ ยังไงก็ฝากมาให้กำลังใจครอบครัวเราด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์และคำติชมนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้อัปเดตต่อเนื่องนะคะไม่ให้ขาดตอนเนาะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ